สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ในการทำ challenge กุ๊กพามาฝึกที่สวนเบญจสิริพาร์คค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้นั่งในท่าพับเข่า ถ้าเกิดนั่งพับเข่าไม่ได้ให้นั่งท่าสุขาอาสนะได้เลยค่ะ มือวางที่ต้นขา หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น และหายใจออกให้โก่งหลังก้มหน้าค่ะ กดค้างให้ใกล้กับช่วงอก ผ่อนคลายช่วงหัวไหล่ และหายใจเข้าทำซ้ำนะคะ ยืดอกเงยหน้าขึ้น ตึงที่บริเวณคอด้านหน้า หายใจออกยาวๆ โก่งหลังช้าๆ ก้มศีรษะลง หายใจเข้าค่ะ ยืดอกเงยหน้าขึ้น และหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าขึ้นครั้งสุดท้ายนะคะ และหายใจออกโก่งหลังช้าๆ ก้มศีรษะ และค่อยๆคลายค่ะ กลับมานั่งหลังตรงค่ะ ส่งแขนขึ้นด้านบน หายใจเข้ายืดหลังขึ้นไป เหยียดแขนขึ้น หายใจออกเอนตัวทางด้านขวาค่ะ เหยียดแขนข้างซ้ายให้ใกล้ศีรษะ และคลายลดลงค่ะ เปลี่ยนข้างสลับ ยืดกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างนะคะ สี่ข้าง และยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ จากนั้นหายใจเข้าและหายใจออกทำซ้ำครั้งที่2 ถ้าไหวลงให้มากขึ้นกว่าเดิม และคลายเปลี่ยนข้างสลับ และยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ปล่อยมือนะคะ จากนั้นใช้มือข้างซ้ายค่ะ จับใบหูข้างขวาค่ะ และค่อยๆเอนศีรษะลงทางฝั่งซ้าย เพื่อให้ต้นคอบริเวณด้านขวานะคะ ตึง วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีแดด และเปลี่ยนข้างสลับค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกดึงลงทางด้านขวา และคลายค่ะ ค่อยๆปล่อยมือลดลง ต่อไปค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นท่าแมวนะคะ ให้ทุกคนตั้งเข่าค่ะ เข่าจะอยู่ใต้สะโพก มือจะอยู่ใต้หัวไหล่ หย่อนข้อศอกเล็กน้อย ผ่อนคลายหลังค่ะ กดหลังลงเบาๆ แล้วมองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกให้โค้งหลังช้าๆ ให้เราแขม่วหน้าท้องเข้าไปนะคะ กดค้างให้ใกล้อก แล้วทำซ้ำรอบที่2ค่ะ ช่วงที่ทำพยายามผ่อนคลายหัวไหล่ กระจายน้ำหนักของมือดีๆ ไม่ลงแต่ข้อมืออย่างเดียว ท่านี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อหลัง ลดอาการปวดหลัง ทำแล้วจะรู้สึกสบายนะคะ หายใจเข้า ไล่กระดูกสันหลังทีละข้อ หายใจออกยาวๆ ค่อยๆยืดหลังโกงสะบักด้วย และค่อยๆคลายค่ะ กลับมาพักในท่าชายโพส วางสะโพกลงที่ส้นเท้านะคะ ถ้าเราไม่สามารถให้เข่าชิดติดกันได้ ให้ขยับเข่ากว้างไว้ ปลายเท้าเก็บเข้ามาหากัน สามารถหงายมือได้ค่ะ ผ่อนคลายช่วงฝ่ามือนะคะ อาจจะหมุนข้อมือก็ได้ ยกตัวขึ้นมาค่ะ นั่งและคลายมือลดลง ต่อไปเราจะมายืดข้อเท้ากันนะคะ ให้นั่งบนส้นเท้าเหมือนเดิม แต่ขยับขาให้กว้างนิดนึงประมาณสะโพก ท่านี้คนที่เจ็บเข่าอาจจะเลี่ยงก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดได้อาจจะนั่งบนหมอน และขาจะอยู่รอบนอกของหมอนค่ะ แล้วค่อยๆเอนตัวลักษณะนี้ไปด้านหลัง ยกหัวเข่าขึ้นมาแล้วค้างไว้ และค่อยๆคลาย เดี๋ยวเราจะทำซ้ำรอบที่2นะคะ ระวังล้มนิดนึงนะสำหรับคนที่อยู่ที่หมอนนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ให้ยกหัวเข่าขึ้นมาจนรู้สึกตึงที่ช่วงข้อเท้าของเรานะคะ และคลายลดลงค่ะ แก้นิดนึงให้กระดกปลายเท้าขึ้นมาค่ะ แบบนี้ ดีค่ะ ตั้งเข่านะคะ วางมือ จากนั้นหายใจเข้าและหายใจออกค่ะ ทำ downward facing dog นะคะ กดส้นเท้าลงไปให้ใกล้พื้นค่ะ ถ้าตึง ขยับนิดนึงได้นะคะ โดยการยกส้นเท้าขึ้นมา แล้วก็กดลงใหม่ค่ะ ให้เรายืดขาตรงนะคะ แล้วกดช่วงสะบักลงหลังไม่แอน หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ กดฝ่าเท้าลงไป ปลายเท้าจะชี้ตรงไปด้านหน้า คนที่ตึงมากๆ อาจจะกดส้นเท้าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆทำ ทำบ่อยๆ ทำซ้ำ กล้ามเนื้อจะยืดไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ส้นเท้าลงพื้นได้ ค่ะ จากนั้นยกขาข้างขวาขึ้น แล้วส่งขาข้างขวามาด้านหน้า มาให้ถึงมือเลย วางหัวเข่าฝั่งซ้ายค่ะ ดูจากสะโพกกุ๊กตรงนี้ให้กดสะโพกลง หัวเข่าด้านหน้าจะพอดีกับข้อเท้านะคะ เวลาที่เรายืด ยืดอกแหงนหน้าขึ้นไป มาต่อกันนะคะ บิดตัวค่ะ วางมือซ้าย มือขวาจับเข่า หรือถ้าอยู่ได้ให้ยกแขนข้างขวาขึ้น ค่ะ ช่วงที่เราบิดตัวให้เรากดสะโพกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ออกแรงบิด พยายามให้ลำตัวเข้าหาหัวเข่ามากที่สุด สายตามองปลายนิ้ว พยายามยืดแขนขึ้นไป และคลายมือลดลงค่ะ วางฝ่ามือให้เต็มฝ่ามือนะคะ จากนั้นหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ดึงเท้า กลับไปด้านหลังสู่ downward facing dog เหมือนเดิม แล้วกดส้นเท้าลงเบาๆหายใจเข้าค่ะ จากนั้นยืดตัวนะคะ มาเป็นท่าแพลงก์ ถ้ารู้สึกว่าหนักเกินไปให้วางเข่าลงได้เลย แล้วเกร็งหน้าท้องกับสะโพก งอข้อศอกอยู่ใกล้ๆตัว ทิ้งลำตัวลงแล้วผลักตัวขึ้นมาเป็น upward ค่ะ ใครที่ตึงหลังมากๆ อาจจะใช้การงอข้อศอกนะคะ แต่ถ้ายืดได้สุด ยืดแบบนี้เลย แล้วก็ยกต้นขาให้ลอยจากพื้นเล็กน้อย เพื่อจะได้เซฟกล้ามเนื้อหลังของเราไม่ให้มันแอ่นเกินไปด้วย ดึงกลับค่ะ downward facing dog ค่ะ ก้มศีรษะลง หายใจเข้าค่ะ เปลี่ยนข้างยกขาข้างซ้ายขึ้น ส่งขาข้างซ้ายมาด้านหน้าให้ใกล้มือมากที่สุด ถ้าไม่ได้เดินมาจนกว่าจะถึงมือนะคะ กดสะโพกค่ะ ยืดอกขึ้นมา ค่อยๆกดจนรู้สึกตึงที่หน้าขาข้างขวา ค่ะ ยืดหน้าท้องเล็กน้อย ยืดอกเล็กน้อยค่ะ แหงนหน้าขึ้นมองด้านบน จากนั้นค่อยๆลดมือข้างขวาวางนะคะ บิดตัวไปทางฝั่งซ้าย ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะบิดไปทางด้านหลัง ค่ะ ถ้าได้ยกแขนข้างซ้ายขึ้นด้านบน ออกแรงหมุน หรือบิดตัวให้มากขึ้น กดสะโพกลง และค่อยๆคลายมือลดลง ขยับวางฝ่ามือให้เต็มค่ะ ส่งขากลับไปสู่ท่า downward นะคะ กดส้นเท้าลงไป ก้มศีรษะ จากนั้นให้งอเข่าทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เดินเท้ามาประมาณกลางแมทก็ได้ค่ะ เดินมือมาหาเท้า หมุนตัวมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ขยับขาทั้งสองข้างให้กว้างประมาณเท่าช่วงสะโพก เหยียดขาให้ตรงเลยค่ะ มือจับข้อศอกทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆขยับตัวไปทางซ้ายทางขวาเพื่อเป็นการยืดหรือวอร์มกล้ามเนื้อ ให้เราก้มศีรษะตรงนี้ระวังล้มนิดนึง ถ้าใครทำแล้วมึนศีรษะหรือหน้ามืดให้เรานั่งพักได้เลยนะคะ และค่อยๆคลายมือลงค่ะ เก็บเท้าเข้ามาใกล้กันมากที่สุด ถ้าใครชิดไม่ได้เอาเท่าที่ได้เลยค่ะ ส่งแขนขึ้น ย่อเข่าเป็นท่าเก้าอี้ค่ะ แชร์โพส ผลักสะโพกไปทางด้านหลัง ใช้ข้อศอกข้างซ้ายค้ำต้นขาขวา แล้วส่งแขนข้างขวาขึ้นด้านบน ทวิสต์บิดตัว ค้างไว้ถ้าใครรู้สึกเมื่อยหน้าขามากๆ เราอาจจะยืดขา แล้วกลับไปย่อใหม่เวลาที่เราหายเมื่อยแล้วนะคะ และค่อยๆคลายหายใจเข้า ออกค่อยๆยืดขาช้าๆ ก้มศีรษะลง บางคนมืออาจจะไม่ถึงพื้น เราจะใช้วิธีการวางตรงหน้าแข้ง ข้อเท้า ได้หมดเลยนะคะ และย่อเข่าหายใจเข้าส่งแขนขึ้นด้านบน แชร์โพส หายใจออกยาวๆค่ะ ทวิสต์บิดตัว เปิดหัวไหล่นะคะ ข้างซ้าย ออกแรงหมุน ออกแรงบิด และค่อยๆคลายค่ะ ลดมือลง จากนั้นยืดขาก้มศีรษะลงช้าๆ ค่ะ มาดูท่ากันต่อนะคะ ให้ลดลงนะคะ นั่งลงที่แมทได้เลย ต่อไปเราจะทำท่าทวิสต์นะคะ ให้เรางอเข่าสองข้างค่ะ แล้วให้เอาขาซ้ายเนี่ยพาดขาขวาแบบนี้ ตั้งเข่าซ้ายไว้ แล้วใช้มือข้างขวาค่ะ กอดหัวเข่าข้างซ้าย ดึงเข้ามาหาลำตัว ออกแรงหมุนตัวไปทางด้านหลังค่ะ ลดมือซ้ายวางด้านหลัง หายใจเข้าและหายใจออกออกแรงบิดตัว ถ้าใครสามารถทำได้นะคะ ให้ใช้ข้อศอกค้ำที่หัวเข่าแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ก็ใช้วิธีการกอดเข่า ดีค่ะ ยืดหลังให้ตรง พยายามให้ช่องว่างตรงช่วงตัวกับต้นขาเนี่ยเหลือน้อยที่สุด และคลายหมุนตัวกลับมาด้านหน้า จากนั้นเปลี่ยนข้างนะคะ ขาข้างขวาจะอยู่ด้านบน ขยับสะโพกวางให้เต็มสะโพกค่ะ แล้วใช้มือข้างซ้ายกอดเข่าข้างขวา ยืดลำตัวให้ตรงค่ะ จากนั้นใช้ข้อศอกก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ยืดกล้ามเนื้อได้ดีอยู่แล้ว บิดตัวไปทางด้านหลัง หายใจให้ลึกออกให้ยาว ออกแรงหมุนไหล่ข้างขวา และคลายค่อยๆหมุนตัวกลับมาด้านหน้าค่ะ คลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ เอาฝ่าเท้าทั้งสองข้างมาประกบกันเป็นท่าผีเสื้อแบบนี้นะคะ เปิดหัวเข่าออก ถ้ารู้สึกว่าดึงส้นเท้าเข้ามาแล้วเรานั่งหลังไม่ตรง ให้เราขยับส้นเท้าเนี่ยไปด้านหน้าอีกนิดนึงได้ ไม่ต้องดึงเข้ามาหาสะโพกเยอะค่ะ จากนั้นขยับหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นลงเบาๆหลังตรงหายใจเข้าค่ะ กดหัวเข่า และหายใจออกให้ยืดตัวลงมาช้าๆ ก้มศีรษะลง ลองดูนะคะ ถ้าใครก้มได้เยอะ อาจจะวางข้อศอกลงที่พื้น หรือยืดหลังเยอะๆ กดลำตัวลงให้ต่ำ และค่อยๆลดศีรษะลงใกล้พื้น หายใจเข้าและหายใจออกคลาย ต่อไปค่ะ ให้เราแยกขากว้างทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แยกขาให้กว้าง เท่าที่เราทำได้นะคะ เอาแบบตึงพอดีพอดีนะ ไม่ตึงมากเกินไปค่ะ เพราะว่าเวลาเราก้มหรือเวลาเราเอียงข้างเนี่ย มันจะตึงมากกว่าเดิมอีกนะคะ ค่ะ จากนั้นค่อยๆขยับมือไปด้านหน้า ช้าๆเดินมือไปเรื่อยๆเลยค่ะ กระดกปลายเท้าไว้เล็กน้อยนะคะ และยืดหลัง ค่อยๆทิ้งลำตัวลงให้ใกล้พื้นมากที่สุด ท่านี้จะช่วยยืดบริเวณต้นขาด้านในค่ะจากนั้นค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา เอามือวางด้านหลัง หายใจลึก ออกยาวยืดอกเงยหน้าขึ้น และคลาย เก็บขาสองข้างเข้ามานะคะ อาจจะใช้มือช่วยนะคะ แบบนี้ กอดเข่าค่ะ และก้มศีรษะ พักไว้สักครู่หนึ่งต่อไปนะคะ เราจะเหยียดขาข้างซ้ายออกด้านข้างนะคะ งอเข่าข้างขวาให้ส้นเท้าเนี่ยเข้ามาหาสะโพก ถ้ารู้สึกว่าตึงขาด้านในมากนะคะ ให้เราเก็บเข่าเข้ามาเล็กน้อย ดีค่ะ นั่งนะคะ ให้เต็มสะโพกกางแขนออก หายใจเข้า หายใจออกให้เรายืดตัวไปทางฝั่งซ้ายค่ะ ลดมือซ้ายวางด้านหน้า และเหยียดแขนขวา แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ไหวลองเลือกดู เราอาจจะเอามือไว้ด้านหลังนะคะ หรือด้านหน้าก็ได้ หรือถ้าได้กล้ามเนื้อยืดดี จับปลายเท้าค่ะ ส่งแขนด้านบนนะคะ เอื้อมมาให้ใกล้เท้าข้างซ้ายมากที่สุด หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ ลดมือขวาลงวางที่พื้นแล้วยกสะโพกขึ้นมา สังเกตหัวเข่าด้านขวานะคะ ให้เราตั้งเข่า แล้วพยายามดันสะโพกอยู่บนเข่าข้างขวา เพื่อยืดต้นขาบริเวณด้านขวาให้มากที่สุด กดฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วยืดอกของเรานะคะ และค่อยๆคลายค่ะ ลดลง ดึงเท้ากลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างสลับค่ะ เหยียดขาข้างขวางอเข่าข้างซ้าย ให้เราเซตอัพนะคะ ขยับสะโพกวางให้เต็มก้นเลย แล้วกางแขนหายใจเข้า ยืดไปทางฝั่งขวา หายใจออกค่ะ ส่งแขนซ้ายให้ใกล้ศีรษะ รู้สึกตึงที่บริเวณลำตัวฝั่งข้างซ้าย ในขณะที่ทำนะคะ ถ้าเราจะเปิดลำตัวฝั่งซ้ายเนี่ย พยายามกดหัวเข่าข้างซ้ายของเราไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่กดนะคะ เราเปิดรักแร้ซ้ายเยอะๆเนี่ย เราอาจจะเอนล้มไปทางด้านหลังก็ได้ ยกตัวกลับค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก ยืดอก เหยียดแขน ผลักสะโพกมาทางด้านหน้า โดยที่ไม่ได้แอ่นหลังล่างมากเกินไปและคลาย มาดูท่าต่อไปนะคะ ให้เรานั่งในท่าสุขาอาสนะค่ะ ยืดข้อมือค่ะ ให้เอานิ้วโป้งชี้ลงพื้นค่ะ แล้วมือขวาอยู่ด้านบนซ้ายอยู่ด้านล่าง ประสานมือกัน หายใจเข้า หายใจออกหมุนมือช้าๆ ถ้าเราตึงนะคะ ก็ไม่ต้องเหยียดข้อศอกให้สุด แต่ถ้าไหวให้เหยียดข้อศอกสุดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งมือลงต่ำและคลายค่ะ หมุนมือกลับมา สลับข้างค่ะ มือข้างซ้ายอยู่ด้านบน หายใจลึกและออกยาวค่ะ ค่อยๆยืด ใครที่ใช้ข้อมือบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขียนหนังสือหรือว่าพิมพ์งานทำคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ข้อมือจะตึงนะคะ ก็ให้คลายด้วยท่านี้ได้เลย และหมุนกลับมา คลายมือทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็หมุนข้อมือขวาและซ้ายนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ให้เราเอามือทั้งสองข้างประสานมือไว้ด้านหลัง ยืดอกค่ะ ดึงมือลงใกล้พื้น แหงนหน้า หายใจเข้า ออกค่อยๆก้มศีรษะหาหัวเข่าทางด้านขวา ถ้ารู้สึกตึงมากไม่ไหวหรือจะล้ม ไม่ต้องก้มไปทางด้านข้างนะคะ ให้เราก้มมาด้านหน้า เราอาจจะใช้หมอนรองที่พื้นไว้ก็ได้ค่ะ และหมุนตัวไปทางฝั่งด้านซ้ายนะคะ คนที่ลงด้านข้างไม่ได้ก็ก้มด้านหน้าซ้ำครั้งที่สอง ผลักแขนขึ้นให้สูงเลยเพื่อยืดหัวไหล่บริเวณด้านหน้า หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ ทิ้งตัวลงมาด้านหน้า ตรงนี้ระวังนิดนึงอย่าให้สะโพกลอย ค่ะ ยืดหลัง ยืดตัวให้มากที่สุด ศีรษะก็จะใกล้พื้นเองนะคะ และยกตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้าลึกออกยาว คลายมือทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ขยับหัวไหล่นะคะ ไปด้านหลัง แล้วก็หมุนมาด้านหน้าได้เลย ให้เราทิ้งตัวนอนหงายค่ะ จะนอนตะแคงข้างลงก็ได้ หรือจะนอนแบบกุ๊กนะคะ ค่อยๆลงเบาๆช้าๆ กางแขนสองข้างออกค่ะ ประมาณเท่าช่วงหัวไหล่ แล้วดึงเข่าสองข้างเข้าหาตัว หายใจเข้า ออกกดเข่าลงทางฝั่งด้านขวาค่ะ หรือกดลงมาด้านหน้านะคะ บิดตัวหันหน้าไปทางด้านหลัง สามารถใช้มือช่วยกดเข่าได้นะคะ ใครไหวไปต่อนะคะ ก็คือลองยืดขาด้านบน ให้ตรงค่ะ ใช้มือจับข้อเท้า หรือจับฝ่าเท้า หรือใช้ผ้าขนหนูเกี่ยวเท้าแล้วดึงเท้าลงหาพื้นก็ได้ เวลาเราหมุนตัวไปด้านหลังนะคะ พยายามให้สะบักทั้งสองฝั่งแนบพื้นค่ะ เพื่อให้การบิดตัวของเราเนี่ยบิดไปได้ดีมากขึ้น และคลายหมุนตัวกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างสลับกดลงฝั่งด้านหลังนะคะ หรือว่าฝั่งซ้าย หันมาทางด้านหน้าถ้าใครไหวนะคะ ลองเหยียดขาด้านบน แล้วค่อยๆกดเท้าลงต่ำ และคลายค่ะ ค่อยๆงอเข่าแล้วดึงเข่ากลับมาด้านหน้า ลดฝ่าเท้าทั้งสองข้างลงวางที่พื้น ขยับเท้าให้กว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกค่ะ เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อย หงายมือวางข้างๆ ศีรษะตั้งตรง แล้วค่อยๆยกสะโพกกับหลังขึ้นมา ท่านี้นะคะ เป็นท่าครึ่งสะพานโค้ง เป็นการบริหารกล้ามเนื้อช่วงหลังนะคะ แล้วก็สะโพกช่วงต้นขาด้วย พยายามผลักสะโพกขึ้นโดยที่เราไม่ได้แอ่นหลังล่างมากเกินไป และคลายลดลงค่ะ กอดเข่าสองข้างเลย หายใจเข้า และออกยกศีรษะขึ้นมาช้าๆ และคลายค่ะ พักศพประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ใครมีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ หรือเกี่ยวกับการยืดกล้ามเนื้อ สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปกุ๊กนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น IG TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ มาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ